ฝังไว้ณที่แห่งนี้ คลื่นลำน้ำเรียกว่าใบไม้ร่วง คลื่นลำชโลมใจ
ร่วงวาง
ซาบซึ้ง ชโลมใจข้าซาบซึ้งร่วมระบำไปกับข้า
ทั่ว ฉันสวรรค์ เพลิงโทสะ จงเผาผลาญดวงใจวอดวาย ตามพันนี้หลังเลือดลงกลางสมรภูมิ แผ่นดินรวมใจ
ฝังไว้ณที่แห่งนี้ ฝังไว้ณที่แห่งนี้
อุบายข้าคิดอย่างรอบคอบแล้ว
คลื่นลำนึกว่าใบไม้ร่วง
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ชโลมใจข้าให้ซาบซึ้ง ร่วมระบำไปกับข้า
เพื่อแผ่นดินปกป้องราษฎร
เพลิงโทสะเอ๋ยจงเผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวายยาวในนี้ที่เคยพ่ายแพ้
สงครามครั้งนี้ เลือดลงกลางสมรภูมิ เลือดลงกลางสมรภูมิสงครามครั้งนี้ เลือดลง
ฝัง ฝังไว้ณที่แห่งนี้
อุบายข้าคิดอย่างรอบคอบแล้ว
คลื่นลำน้ำรั่วใบไม้ร่วง
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ชโลมใจพ่ายซาบซึ้งร่วมระบำไปกับข้า
เพื่อแผ่นดินปกป้องราษฎร
เพลิงโทสะ จงเผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวาย
วนยาว
ไม่เคยพ่ายแพ้
สงครามครั้งนี้หลั่งเลือดลงกลางสมรภูมิสงครามครั้งนี้หลั่งเลือดลงกลางสมรภูมิ
อย่าบังอาจดูแคลนข้า
แผ่นดินรวมใจ คนยาวในมือไม่เคยพ่ายแพ้คนยาวในมือไม่เคยพ่ายแพ้
คุณคอยส่งอันทรงอำนาจ
คลื่นลำน้ำรั่วใบไม้ร่วงชโลมใจข้าให้ซาบซึ้ง
เพลิงโทสะ จงเผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวาย แผ่นดินรวมใจ
ฝังไว้ณที่แห่งนี้ คลื่นลำน้ำรั่วใบไม้ร่วง
ลองต้านทานข้านี้
ชโลมใจข้าให้ซาบซึ้งร่วมระบำไปกับข้า
มองตาข้าซะ เพลิงโทสะ จงเผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวาย
ฉันสวรรค์ สงครามครั้งนี้ลักเลือดลงกลางสมรภูมิ
แผ่นดินรวมใจ
ฝังไว้ณที่แห่งนี้ ฝังไว้ณที่แห่งนี้ คลื่นลำน้ำรั่วใบไม้ร่วงชโลมใจข้าให้ซาบซึ้ง
ฉันสวรรค์จุติ ฉันสวรรค์จุติ
คลื่นลำน้ำรั่วใบไม้ร่วง ชโลมใจข้าให้ซาบซึ้ง ร่วมระบำไปกับข้า
เพลิงโทสะเอ๋ย
ขุนพล ชัยชนะคือปลายทางที่เรารออยู่
แผนการใหญ่แห่งกังตังอยู่ในกำมือของข้า
คร่ำครวญนวลหน้านาง พลันโศกาจนมิอาจข่มตาหลับ น้อยใจสวรรค์ ใหญ่ฟ้าจึงกว้างนัก ไร้โชควาสนา
ไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
ว้าฮ่าฮ่าข้ายอมผิดต่อใต้ล่าแต่จะไม่ให้ใต้ล่าผิดต่อข้า